สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมพามาดูเวฟ100นะครับ นี่ครับ เนี่ย คันนี้มาแต่โครงนะครับ มาแต่โครงแล้วก็เศษซากเครื่องนะครับ คือเขาจะมาทำใหม่นะครับทำให้กลับเป็นรถใหม่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตอนเครื่องพังมานะครับฝานี่ก็เป็นรอยงัดมานะครับข้างใน แล้วก็พาไปกลึงฝานะครับ แล้วก็ฝาตรงนี้ก็รั่วนะครับรอยโดนงัดมานะครับ แล้วฝาเนี่ยคือต้องใช้ฝาจากที่ร้านนะครับ อันนี้คือฝาที่ร้านฝาผมนะครับอันนี้คือฝาของเขานะครับ เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วเคยเป็นรถแต่งนะครับคันนี้ชุบโครเมียมเกือบทั้งคันนะครับ แล้วก็แต่งแล้วก็ลูกชายเขาสงสัยคงจะเบื่อนะครับแล้วก็เลิกทำไปนะครับแล้วก็จอดทิ้งไว้นะครับอะไรบางชิ้นก็ ไม่ใช่บางชิ้นนะครับเกือบทุกชิ้นนะครับเพื่อนมายืมไปยืมแล้วไม่คืนนะครับ เนี่ยคาบูอะไรก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ คาบูเปลี่ยนใหม่ลูกเปลี่ยนใหม่ระบบวาล์วเปลี่ยนใหม่หมดนะครับหลอดวาล์วอะไรนะครับ เนี่ยครับเพื่อนถอดไปก็เนี่ยเหลืออยู่แค่นี้ครับ ต้องปั้นกันใหม่หมดนะครับ เนี่ยครับมันเป็นรอยชุบโครเมียมหมดเลยนะครับพวกนี้ ชุบโครเมียมเกือบทั้งคันนะครับคันนี้เมื่อก่อน นี่ครับเป็นรอยชุบโครเมียมหมดเลยนะครับ ท่อก็ต้องเบิกใหม่นะครับ ท่อก็หายนะครับอันนี้คือเบิกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เครื่องก็ติดได้แล้วนะครับ แล้วก็คงต้องเก็บระบบสายไฟ เนี่ยครับระบบสายไฟ เนี่ยระบบสายไฟต้องเก็บใหม่หมดนะครับเพราะมันมีรอยตัดต่ออยู่เยอะนะครับ เดี๋ยว เนี่ยครับ ไม่รู้สายอะไรต่อสายอะไรนะครับเนี่ยรอยต่อไว้นะไอ้นี่น่าจะเป็นสายกาวของคอยนะครับ บอกอะไรก็ขาดลุ่งลิ่งหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับ จอดนานเกินนะครับ ตอนนี้เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูให้ฟังเสียงกันนะครับ ว่ารถได้ติดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูครับ ทีเดียวติดนะครับ เงียบกริบครับ โอเคครับ สวิตช์กุญแจอะไรก็คือน่าจะต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวรอดูตอนปั้นเสร็จนะครับผมจะอัพให้ดูเรื่อยๆนะครับ คือมันต้องทำสีด้วยนะครับบางจุดนะครับต้องทำสีใหม่เพราะ มันเกิดจากสนิมนะครับ เนี่ยครับที่ชุบโครเมียมนะครับพอปล่อยไว้นานๆนะครับมันก็จะขึ้นสนิมนะครับ คือชุบโครอย่างที่บอกนะครับชุบโครเมียมเกือบทั้งคันนะครับเหลือเท่าแต่โครงนะครับที่ไม่ได้ชุบนะครับ เนี่ยพอนานๆไปมันก็จะขึ้นสนิมหมดเลยนะครับ โอเคครับรอติดตามตอนต่อไปครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ1 Subscribe ของท่านมีค่ากับเรามากนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับขอบคุณครับ